สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้ วันนี้จะพูดถึงชาวธาตุไฟครับ ราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนู ดวงชะตาของคุณตลอดเดือนเมษายนนี้ จะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณบ้างเป็นด้านอะไร เรามาฟังคำนายกันได้ครับ ผมตอบเลยว่าตลอดเดือนเมษายนนี้ดวงชะตาของคุณเนี่ยลิขิตให้ฟ้าประทานพรความสำเร็จมาให้ คือเรื่องของการงานครับ โอกาสสำคัญสำคัญกำลังหลั่งไหลเทมา ตลอดเดือนเมษายนนี้ หลังช่วงสงกรานต์เป็นต้นไปนะครับ จะเป็นผลดีสำหรับดวงชะตาของคุณ คือดวงเด่นดวงดังนะครับ หยิบจับทำอะไรก็เป็นผลดี มีผลงานที่สามารถต่อยอดได้ มีคนเล็งเห็นผลงานในความเป็นคุณ เล็งเห็นความสามารถของคุณ เล็งเห็นสิ่งที่ตัวคุณมี ศักยภาพที่ตัวคุณมีและพรสวรรค์ในความเป็นคุณเนี่ยจะได้ออกมาใช้ตลอดเดือนเมษายนนี้นะครับ ผมตอบเลยว่าชาวธาตุไฟดวงโดดเด่นมากๆ ยิ่งนะครับถ้าได้เจ้านายนะครับหรือเพื่อนร่วมงานจำพวกชาวธาตุดินครับราศีพฤษภราศีกันและก็ราศีมังกร รวมถึงชาวธาตุน้ำครับราศีกรกฎราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนเนี่ยผมตอบเลยว่าการงานของคุณจะพุ่งรุ่งโรจน์และไปได้ไกลมากๆ เติบโตและก้าวหน้าแบบสุดขีด ตลอดเดือนเมษายนนี้ครับรวมถึงคนรักที่เป็นแฟนเป็นคู่รักเป็นคู่ครองจำอยู่ในสองธาตุนี้ส่งเสริมดวงของชาวธาตุไฟ ราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูมากๆนะครับผมตอบเลยว่าหากคิดจะคบใคร หรือคิดจะเปิดใจหรือคิดจะคบเพื่อความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็ตาม คุณจะประสบความสำเร็จทุกกรณีนะครับ ในที่นี้เองเนี่ยหนี้สินนะครับหรือว่าภาระหนี้ที่เป็นภาระรุงรังสำหรับชีวิตคุณก็จะที่ถูกปลดหนี้หรือแก้ไขให้ทุเลาเบาบางลง สิ่งที่คาดหวังกับเรื่องของการเงินหรือทรัพย์จะได้มาอย่างง่ายๆ ตลอดเดือนเมษายนนี้ครับคือถือว่าเป็นโชคดีมากๆสำหรับชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูดวงจะพุ่งอีกครั้งหลังสงกรานต์ครับ